ตอนที่แปดสิบสี่ยาอายุวัฒนะอีกสิบหกวันจะถึงวันเกิดคุณอย่างนั้นรอบนี้พวกเราเข้าไปสักวันสองอาทิตย์ก็แล้วกันออกมาจะได้ไม่ฉุกละหุกคุณเองจะได้มีระดับเพิ่มขึ้นเยอะๆด้วยไงเต้ที่ยืนอยู่ในห้องเสบียงภายในคอฤหาใหญ่ของแต้วเอ่ยเสนอ คุณว่ายังไงฉันก็ว่าตามนั้นแหละแต่เข้าไปนานขนาดนั้นเสบียงจะพอหรอถึงฉันจะช่วยแบกแล้วก็เถอะอีกอย่างถ้าพวกเราเอาเสบียงเข้าไปเยอะเกินไปมันก็จะส่งผลกระทบต่อความคล่องตัวทำให้เดินทางได้ช้าอีกแต้วเอ่ยขอ เต้ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะพร้อมกับที่ยิ้มออกมาเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายแสดงออกถึงสีหน้างุนงงเต้ก็ยื่นมือออกไปลูบศีรษะของแต้วพร้อมกับที่เอ่ยอธิบายไม่เสียทีที่ผมสอนมาจริงๆทีแรกนึกว่าจะเป็นพวกคุณหนูไฮโซไม่ได้เรื่องซะอีกถือว่าผมมองคุณผิดไปในช่วงแรกเต้เอ่ยหัวเราะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงแต้วเอ่ยถามก็ดีขึ้นมานิดนึงเต้เอ่ยหยอกเห็นว่าอีกฝ่ายแสดงออกถึงสีหน้าไม่พอใจและส่งสายตามองค้อนกลับมาเต้ก็รีบเอ่ยแก้ปกติถ้าเราไปนานๆเรื่องเสบียงมันก็เป็นปัญหาจริงๆนั่นแหละโดยเฉพาะกลุ่มอย่างพวกเราที่เลือกจะไม่สุงสิงกับใครแต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาหรอกเพราะผมมีนี่เต้เอ่ยพร้อมกับที่ยกมือของตนเองซึ่งสวมแหวนหยกน้ำดีอยู่แสดงให้กับแต้วดู อัญญประกาศคู่ปรัชนีจุดๆอะไรของคุณแหวนเออฉันว่าจะถามหลายครั้งแล้วแต่ก็ลืมไงอยู่ๆคุณมาใส่แหวนซะงั้นแหวนหยกด้วยมีความหมายอะไร แต้วที่ทำหน้างงเอ่ยถามแทนคำตอบเต้เลือกที่จะเดินเข้าไปยังกล่องซึ่งบรรจุอาหาร เอ็ม อาร์ อี ที่ตั้งเรียงรายอยู่จากนั้นจึงยกมือของตนข้างที่สวมแหวนอยู่ขึ้นไม่นานก็ปรากฏลำแสงประหลาดแผ่กระจายออกครอบคลุมลังซึ่งบรรจุอาหาร เอ็ม อาร์ อี ไว้ส่งให้พวกมันหายวับไป เฮ้ยอะไรนะแต้วส่งเสียงอุทานออกมาอย่างรู้สึกตกใจหายไปแล้วหายไปไหน คุณทำอะไรแต้วรีบยิงคำถามออกมาเป็นชุดเผยรอยยิ้มอย่างลี้ลับออกมาชั่วครู่หนึ่งเต้ก็เอ่ยบอกอยู่ในนี้เต้เอ่ยพร้อมกับที่ใช้นิ้วแตะไปบนแหวนหยกซึ่งสวมอยู่บนมืออีกข้างของตนในแหวนเต้ผงกศีรษะรับใช่เต้เอ่ยตอบจากนั้นจึงยื่นมือออกไปและหน่วงพลังปราณเพื่อนำกล่องอาหาร เอ็ม อาร์ อี ซึ่งเก็บเข้าสู่แหวนมิติเมื่อสักครู่ออกมาไว้ดังเดิม ได้ยังไงคุณทำได้ยังไงแต้วเห็นแบบนั้นก็รีบเข้ามาคะยั้นคะยอกอดแขนเอ่ยถาม เพราะแหวนนี่ไงเต้เอ่ยบอกได้ยินคำตอบแต้วก็รีบคว้าแขนของเต้เข้ามาดูแหวนซึ่งเต้สวมอยู่ให้ถนัดชัดตาแล้วมันแหวนอะไรเอามาจากไหนฉันไม่เคยได้ยินว่ามันมีของแบบนี้อยู่บนโลก ก็ถ้าโลกของเราคงไม่มีแต่ในโลกแห่งยุทธจักรน่ะมีเต้ยิ้มบอกจากนั้นจึงเริ่มเอ่ยอธิบายถึงที่มาของแหวน หลังจากที่รับฟังคำอธิบายจนจบแต้วก็เอ่ยถามขึ้นฟังจากที่คุณบอกไอ้แหวนนี่มันมีค่ามากเลยไม่ใช่หรอ ฉันว่าไม่ใช่แค่โลกนั้นหอรออกอต่อให้จะเป็นโลกของเราถ้าเกิดมีคนอื่นรู้มันก็อันตรายอยู่ดี อย่างนั้นแล้วทำไมคุณถึงมาบอกฉันล่ะเพราะผมไว้ใจคุณผมเชื่อว่าคุณจะไม่ทำร้ายผมหรือครอบครัวของผมผมคิดไม่ผิดใช่ไหม เต้เอ่ยพร้อมกับที่จ้องมองเข้าไปในดวงตาของแต้ว นั่นมันแน่นอนอยู่แล้วแต้วตอบอย่างนั้นเก็บไว้เป็นความลับของพวกเราตกลงไหมเต้เอ่ยแต้วผงกศีรษะรับรับรองปิดสนิทไม่บอกใครป้าก็ไม่บอก ยื่นมือออกไปลูบหัวแต้วอีกรอบเสร็จเต้ก็เอ่ยขึ้นผมเชื่อว่าคุณเก็บความลับเก่ง มันไม่ใช่ว่าผมไม่ไว้ใจป้าคุณนะแต่เรื่องแบบนี้คนรู้ยิ่งน้อยมันยิ่งปลอดภัยสำหรับผมความโลถอของคนมันไว้ใจไม่ได้หรอกคงต้องรอจนกว่าผมจะมั่นใจว่าตัวเองแข็งแกร่งมากพอเอ่ยกล่าวเสร็จเต้ก็หันกลับมามองยังแต้วความลับของผมถือว่าเป็นหลักประกันให้กับคุณได้หรือยัง เห็นถึงรอยยิ้มกรุ้มกริ่มของเต้ที่จ้องมองมาแต้วก็รีบหลบสายตาด้วยเพราะจำได้เกี่ยวกับเรื่องหลักประกันซึ่งตนเคยเอ่ยถึงอะไรของคุณ อยู่ดีๆก็มาหื่นใส่เฮ้ยผมไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเต้รีบเอ่ยแก้ผมหมายถึงหลักประกันเรื่องความจริงใจเห็นแม่ผมบอกว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องแฟนเก่าของผมใช่ไหม ผมก็แค่จะให้คุณมั่นใจเต้เอ่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ต้องรอจนกว่าฉันจะเปิดตัวคุณก่อนแต้วตอบเหมือนกับว่าไม่ได้ยินคำเอ่ยแก้ตัวของเต้เมื่อสักครู่ เห็นว่าบรรยากาศเริ่มกระอักกระอ่วนเต้ก็เอ่ยเปลี่ยนหัวเรื่องยังจำเรื่องการฝึกพลังปราณที่คุณเคยถามผมได้ไหม ด้วยเจ้านี่ผมคิดว่าในอนาคตน่าจะช่วยให้คุณฝึกปราณได้ เอ๋ได้จริงหรอไม่ได้โกหกฉันนะแต้วเอ่ยถามอย่างตื่นเต้นได้นะมันได้แต่คงไม่ใช่ตอนนี้จำได้ไหมที่ผมบอกว่าโลกนี้ไม่มีกระแสของพลังปราณนะแต่ในโลกยุทธจักรไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนขอเพียงผมหลับตาตั้งสมาธิผมก็จะสัมผัสได้ถึงกระแสพลังงานที่เรียกว่าปราณซึ่งไหลเวียนอยู่ในบรรยากาศแต่ที่โลกของเราผมสัมผัสมันไม่ได้เพราะแบบนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฝึกปราณได้ในโลกของเราแต่ถ้ามีนี่เต้เอ่ยพร้อมกับที่นำหินลมปราณออกมาแสดงให้กับแต้วดู นี่มันหินอะไรแต้วเอ่ยถามหินลมปราณหินพวกนี้ขุดได้จากการทำเหมืองภายในโลกนั้นหายากพอสมควรคุณสามารถฝึกปราณโดยดูดซับไอ้พลังจากหินพวกนี้ได้แต่ปัญหาคือณตอนนี้แค่ผมคนเดียวยังไม่พอใช้ และผมเองก็มีความจำเป็นจะต้องเร่งทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอย่างเร็วที่สุดด้วยในโลกนั้นสถานการณ์ของผมก็ไม่ใช่ว่าจะสู้ดีเต้เอ่ยอธิบาย ฉันเข้าใจ พูดก็พูดเถอะผมนึกภาพไม่ออกเลยนะว่าถ้าคุณสามารถใช้ปราณแบบที่ผมทำได้คุณจะแข็งแกร่งขนาดไหน เต้เอ่ยผู้หญิงฝึกได้จริงๆหรอไอ้ปราณที่ว่านี่แต้วเอ่ยถามเต้ผงกศีรษะรับคนที่เล่นงานผมในโลกนั้นก็ผู้หญิงเพราะแบบนั้นฝึกได้แน่นอนแต่การฝึกมันคงจะไม่ง่ายนะคุณมันต้องใช้เวลาอาจจะเป็นปีสองปีหรือมากกว่านั้นแต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะผู้ฝึกปราณจะมีช่วงอายุขัยที่ยืนยาวกว่าปกติ ที่สำคัญเราเองก็เป็นนักผจญภัยงานวิจัยหลายๆเล่มที่ผมอ่านมาก็มีอ้างอิงอยู่เหมือนกันว่านักผจญภัยจะมีช่วงอายุขัยที่ยืนยาวกว่ามนุษย์ทั่วไปมากเพราะแบบนั้นเรื่องเวลาคงไม่ใช่ปัญหาขอแค่มีความพยายาม ฝึกปราณจะทำให้อายุยืนขึ้นหรอแต้วเอ่ยถามเต้ผงกศีรษะรับอย่างอาจารย์ผอมอท่านก็มีอายุเกือบสามร้อยปีนะที่จริงถ้าไม่ใช่เพราะถูกพิษร้ายเล่นงานจนระดับการฝึกปรือเสื่อมถอยตอนนี้ท่านก็คงยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่เต้บอก คุณถ้าอย่างนั้นฉันไม่ฝึกแล้วแต่ให้ป้าแทนได้ไหมป้าฉันก็อายุมากแล้วแต้วเอ่ยอย่างนึกได้ เห็นถึงความกังวลของแต้วเต้ก็นึกอะไรขึ้นมาได้เออ เห็นคุณกังวลเรื่องนี้ผมก็นึกขึ้นมาได้เอ่ยเสร็จเต้ก็นำขวดใส่ยาซึ่งมีลักษณะคล้ายแจกันขนาดเล็กออกมา อะไรหรอเห็นขวดแล้วชวนให้นึกถึงบรรยากาศในหนังจีนเลยแต้วเอ่ย ไหนบอกไม่ดูหนังจีนเต้เอ่ยถามก็ดูหลังจากที่รู้จักคุณนี่แหละเห็นบอกว่าเป็นจอมยุทธฉันก็เลยไปหาหนังจีนชุดมาดูว่าจอมยุทธในหนังเขาทำอะไรได้บ้างแต้วบอกสรุปแล้วยาอะไร ผมก็ไม่เคยลองแต่อาจารย์ผมก่อนตายท่านอธิบายคร่าวๆว่าเป็นยาอายุวัฒนะสามารถเพิ่มอายุไขเต้เอ่ยอธิบาย ไหนคุณบอกว่าผู้ฝึกยุทธมีอายุยืนยาวไงแล้วทำไมต้องพึ่งยาพวกนี้ด้วย แต้วถามผมเชื่อแล้วละว่าคุณเรียนเก่งถามได้ตรงประเด็นดีเต้หัวเราะมันฟังดูย้อนแย้งก็จริงแต่มันก็มีเหตุและผลของมันแหละมั้งถึงอาจารย์ผมท่านจะไม่ได้บอกไว้แต่ผมคิดว่าก็คงใช้ยืดอายุนั่นแหละบางคนพอฝึกมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันจะเหมือนกับเจอกำแพงที่ข้ามไปไม่ได้ผมคิดว่าพวกเขาคงใช้ยาพวกนี้เพื่อยืดอายุเหมือนกันนั่นแหละยิ่งมีเวลามากโอกาสที่จะทะลวงผ่านคอขวดไปสู่ขีดขั้นพลังยุทธซึ่งอยู่อีกระดับก็จะยิ่งมากถ้าทะลวงผ่านคอขวดไปได้สำเร็จช่วงอายุขัยก็จะถูกยืดให้ยาวออกไปอีกก็ประมาณนี้แหละมั้งเต้เอ่ยอธิบายตามการคาดการณ์ของตนเอง หลังจากที่จ้องมองขวดในมือของเต้อยู่พักใหญ่แต้วก็เอ่ยถามขึ้นแล้วไอ้ยานี่มันจะได้ผลจริงไหม ใช้ยังไงอันตรายไหมเท่าที่ผมศึกษาจากตำราของท่านอาจารย์เห็นบอกว่าไม่มีผลข้างเคียงนะเต้เอ่ยกล่าวพร้อมกับที่เปิดจุกขวดยาออกในนี้มีอยู่หกเม็ดเม็ดหนึ่งน่าจะยืดอายุขัยได้ประมาณสิบปี ผมขอเก็บไว้ให้แม่กับน้องสาวผมสามเม็ดก็แล้วกัน ส่วนอีกสามถือว่าผมให้คุณเป็นของขวัญวันเกิดดีไหม เอ่ยจบเต้ก็นำขวดเปล่าออกมาเพื่อแบ่งแยกเม็ดยาออกเป็นสองส่วน เหมือนยาลูกกลอนเลยแต่มันเรืองแสงอ่อนๆใช่ไหมนะหรือฉันตาฝาด แต้วถามคุณตาไม่ฝาดหรอกเพราะถ้ามันไม่มีแสงอ่อนพวกนี้ผมเองก็คงไม่เชื่อเหมือนกันว่ายาพวกนี้มันจะยืดอายุคนได้จริงๆแต่เชื่อผมเถอะคุณในโลกนั้นมันมีหลายสิ่งซึ่งแหกกฎเกณฑ์ในฝั่งโลกของเราอย่างที่นึกไม่ถึงเลยไอ้ยาพวกนี้ที่ผ่านกรรมวิธีพิเศษในการปรุงขึ้นมันได้ผลจริงๆอ้าอ้าปากเต้เอ่ย ให้ปาฉันหมดเลยไม่ได้หรอแต้วเอ่ยแบบนี้แหละดีแล้วเต้บอกได้ยินแบบนั้นแต้วก็หลับตาอ้าปากขึ้นเพื่อรอให้เต้ส่งเม็ดยาเข้าสู่ปากของตน เป็นไงบ้างคุณเต้เอ่ยถามหลังจากที่ส่งยาเม็ดเข้าสู่ปากของแต้วไปแล้ว เอ๋มันรู้สึกเย็นๆแถมละลายในปากเลยขมด้วยแต้วเอ่ยผ่านไปอีกสักพักแต้วที่ลืมตาขึ้นมาก็ก้มลงสำรวจมองร่างกายของตัวเองฉันอธิบายไม่ถูก คุณดูขนฉันลุกไปหมดแล้วถึงจะพิสูจน์ไม่ได้ว่าอายุไขฉันเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า แต่ความรู้สึกของฉันมันบอกว่าน่าจะจริงนะคุณคือมันไม่เหมือนกินยาปกติ มันมีอะไรมากกว่านั้นต้องลองเองแต้วเอ่ยจากนั้นจึงนึกขึ้นได้คุณบอกจะเก็บไว้ให้น้องกับแม่แต่มันเหลือแค่สามนี่แล้วตัวคุณล่ะ เต้ยิ้มผมคิดว่ามันไม่จำเป็นสำหรับผมหรอกก็ผมเป็นทั้งผู้ฝึกยุทธและนักผจญภัยถ้างานวิจัยถูกต้องอายุไขผมคงมากกว่าผู้ฝึกยุทธกับนักผจญภัยปกติอยู่หลายขุมเลย ที่สำคัญผมยังไม่รู้สึกกว่าตัวเองมาถึงคอขวดซึ่งข้ามไปไม่ได้นะเต้บอก ขอบคุณนะแต้วเอ่ยพร้อมกับที่เขย่งเท้าขึ้นไปหอมแก้มเต้เหมือนกับที่ทำเป็นประจำเวลารู้สึกดีใจ ยกมือขึ้นลูบแก้มของตนอย่างเก้อเขินพักหนึ่งเต้ก็เอ่ยขึ้นผมว่าเรากลับมาจัดเสบียงก่อนดีกว่าพรุ่งนี้จะได้ไม่วุ่นวาย จุดหลังจากที่ส่งเต้กลับไปแล้วแต้วที่ถือขวดยาเอาไว้ก็เดินกลับมายังห้องอาหารซึ่งเจ้าสัวพิสิทธิ์ผู้เป็นพ่อนั่งรออยู่ครูเต้เขากลับไปแล้วหรอลูก ว่าแต่ทำไมไม่ชวนเขามาทานอาหารด้วยกันล่ะ เต้เขารีบกลับนะป้าพอดีว่าครอบครัวเขาเพิ่งจะย้ายออกจากโรงพยาบาลเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่ได้ไม่กี่วันเขาเลยอยากจะกลับไปดูความเรียบร้อยก่อนจะพาแต้วเข้าเกตไปพรุ่งนี้แต้วเอ่ยพร้อมกับที่เดินมายังด้านหลังของผู้เป็นพ่อป้า ป้าเชื่อใจแต้วหรือเปล่าอยู่ๆแต้วที่เดินเข้ามานวดไหล่ให้กับเจ้าสัวพิสิทธิ์ก็เอ่ยถามขึ้น ทำไมถามอย่างนั้นล่ะลูกถ้าป้าไม่เชื่อหนูแล้วจะให้ป้าไปเชื่อใครเจ้าสัวพิสิทธิ์เอ่ย ถ้าอย่างนั้นต้องพิสูจน์ป้าลองหลับตาแล้วอ้าปากแต้วเอ่ยจะทำอะไรเจ้าสัวพิสิทธิ์ถามเอาหน้าหลับตาแล้วอ้าปากก่อนแต้วเอ่ยเร้าถูกรบเร้าจากผู้เป็นลูกเจ้าสัวพิสิทธิ์ก็หลับตาลงอ้าอ้าก็ได้เอ่ยเสร็จเจ้าสัวพิสิทธิ์ก็อ้าปากขึ้น เห็นแบบนั้นแต้วก็หยุดนวดและนำขวดยาที่ถืออยู่ออกมาเปิดจุกออกเมื่อเทเม็ดยาออกมาจากขวดแล้วแต้วก็เอ่ยขึ้นอย่าเพิ่งลืมตานะห้ามคายออกมาด้วยนะปาห้ามคายเอ่ยกล่าวเสร็จแต้วก็ค่อยๆยื่นเม็ดยาเข้าไปวางไว้ในปากของผู้เป็นพ่อจากนั้นเมื่อเห็นว่าผู้เป็นพ่อกินยาอายุวัฒนะซึ่งตนส่งเข้าปากไปอย่างว่าง่ายแต้วก็เอ่ยขึ้นลืมตาขึ้นได้แล้ว ผ่านไปสักพักเจ้าสัวพิสิทธิ์ทีขนลุกขนพองขึ้นก็หันกลับมาเอ่ยถามกับผู้เป็นลูกสาวแต้วเอาอะไรให้ป้ากิน แต้วยิ้มอย่างลี้ลับยาวิเศษมันจะช่วยให้ป้ามีสุขภาพแข็งแรงและอยู่กับแต้วไปได้นานๆยานั้นน่ะเป็นของขวัญจากครูเต้เงินร้อยล้านก็ซื้อไม่ได้นะป้าแต้วบอกได้แค่นี้แหละเอ่ยกล่าวจบแต้วก็ก้มลงหอมแก้มผู้เป็นพ่อฟอดหนึ่งป้า ป้าต้องดีกับครูเต้และครอบครัวเขามากๆนะป้าแต้วเลือกคนนี้แหละมาเป็นลูกเขยป้า อืมมิลลิเมตรเจ้าสัวพิสิทธิ์ซึ่งอยู่ในอาการสับสนมึนงงเอ่ยตอบอย่างไม่รู้ตัวเมื่อตั้งสติได้เจ้าสัวพิสิทธิ์ก็รีบเอ่ยถามขึ้นมานี่เอาอะไรมาให้ป้ากินอย่ามาทำเป็นลับลมคมในนะกลับมานี่ แต้วหัวเราะก็บอกแล้วไงว่าเป็นยาวิเศษมันจะทำให้ป้ามีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนบอกแล้วไงว่าบอกได้แค่นี้แหละเสียงที่แสดงออกถึงสภาพอารมณ์สดใสของแต้วซึ่งวิ่งกระโดดออกไปไกลแล้วดังก้องกลับมาให้เจ้าสัวพิสิทธิ์ได้ยิน ถึงแม้คำพูดของผู้เป็นลูกสาวออกจะฟังดูเหลวไหลอยู่บ้างหากแต่เจ้าสัวพิสิทธิ์กลับรู้สึกว่าผู้เป็นลูกสาวนั้นไม่ได้กล่าวโกหกอย่างน้อยความรู้สึกของตนขณะที่อ้าปากกลับเอาเม็ดยาประหลาดนั้นเข้าไปก็บอกกับตนแบบนั้น